ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะมาอู้นะครับเรื่องของการปลูกกล้วยนอตัดนะครับ ปลูกกล้วยนอตัดมันจะดี อันนี้ก็จะเป็นปลูกที่ลมซักนะครับเป็นปลูกนอตัดใช้ระบบการครั้งแรกเลยนะบนใจน้ำฮดเอานะครับเนาะใจสายยางฮดนะครับ นี่คือเป็นแปลงนะครับเนาะ ลักษณะนอตัดมันจะดีในเรื่องของการเซฟน้ำนะครับเนาะอันนี้เป็นเนี่ย สั้นคุณดุลไว้นะอันนี้เป็นที่ปทุมคลองสิบห้านะครับเนาะการปลูกนอตัดเปิดปลูก ประมาณสักสองคูณสองบางทีก็เป็นเมตรเดียวนะครับ ปลูกสลับฟันป่านะครับเนาะเปิดฮดน้ำกูวันเจ้าเย็นเจ้าเย็นไปใจ เรือนะลดน้ำเอานะครับเนาะ ลดน้ำมันก็จะงอกมาประมาณเจ็ดวันเองนะครับในการปลูกกล้วยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยกตัวอย่างเป็นกล้วยหอมทองนะตีนอตัดมันจะเก็บผลผลิตพร้อมกันเลยนะครับสามารถควบคุมได้ว่าจะออกตุ๊ดตรงตุ๊ดจีนนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นแถบอีสานนะครับปลูก อันนี้ก็จะผสมผสานฮดครับใจระบบ ท่อ พี อี เป็นน้ำยศนะครับเนาะในการปลูกถังก็ครับ ประมาณสักติดหนึ่งอ่ะมันก็แม้นแล้วนะนะครับติดมันก็จะแม้นละ สั้นๆเนี่ยก็จะดีในเรื่องของการประหยัดน้ำแล้วก็เก็บผลผลิตพร้อมกันนะครับเนาะ กล้วยบ่ต้องกลัวเลยมันเป็นกล้วยที่เขาสามารถควบคุมได้ว่าจะออกตอนไหนโดยการนับเวลานะครับเนาะหกเดือนตกปีเก้าเดือนเก็บผลผลิตนี่คือในกรุงเทพแต่ภาคเหนือคือเก้าเดือนตกปีสิบสองเดือน เก็บผลผลิต ก็ในเรื่องของการช่วงแรกก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับเนาะถ้าเกิดใจอินทรีย์กับคนจะเป็นใจปุ๋ยขี้ไก่นะครับเนี่ยถ้าเกิดใจน้ำยศมันจะดีนะครับเนาะหันก็หนึ่งกอหนึ่งนอจะออกทั้งสองนอนะครับในการปลูกกล้วยตอนนี้ก็ได้แนวนำแนวคิดต่างๆที่มีประสบการณ์ประมาณสักสิบห้าปีนะครับเนาะมาใจให้ปลูกอุ้ยอุ้ยปลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลูกที่พื้นที่ภาคเหนือนะครับเนาะนี่ ใจระบบน้ำเทพน้ำปุ่งนะครับเนาะนี่มีเฟืองฟางอย่างคุ้มตัวนะครับเนาะนี่หันก็นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาประมาณหกเดือนก็ตกปีนะครับมันก็มันปุ่งขึ้นมาเนี่ย แล้วปีนี้บทสุดเดียวก็ตัดได้ละนะครับ สี่ห้าหวีก็ตัดได้อันนี้ปลูกสองคูณสองเมตรอะได้ใจคอนเซปต์เรื่องของการปลูกกล้วยคุ้มหญ้านะครับเขาก็มีการ ล้อมหัวนะครับเนาะนี่ หลังจากปลูกไปก็ไปนอตัดหมดเลยครับพยายามเพิ่งหันนะครับเนาะจะเปรียบเทียบกันในเรื่องของการปลูกนะครับ นะครับในการปลูกก็ต้องดูแลเรื่องใส่ปุ๋ยครั้งแรกอาจจะถ้าเป็นเคมีก็ สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับนี่เล่งนอก็หนึ่งก่อออกเป็นสาวนอบนอันนี้เป็นนอ กล้วยหอมท้องนะครับสามารถขาย ขายกล้วยขายนอนี่กล้วยงามขนาดเลยนะครับเนาะ ถ้าดูแลดีนะครับอันนี้เป็นกล้วยตีเจียงไฮ้หันก็งามงามนะครับเนาะ ในการปลูกกล้วยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งหลังจากปลูกไปประมาณสัก หนึ่งเดือนเดือนปลายนี่บ่ได้ทำระบบน้ำเลยนะครับเนาะปล่อยไปมันก็จะยุบยุบจะประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วมันก็จะ แตกตัดกลางขึ้นมาใหม่นะครับหันก็ นะครับต้องเข้าใจนะครับบางทีบางคนว่าทำไมมันมันตายก็นี่นะครับ เราบ่ได้ดูแลเลยถ้าบ่ได้รดน้ำนี่โอกาสตายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ปลูกไปก็จะได้หันผลผลิต ได้ถือว่าเป็นการออกกำลังกายตอนนี้เขาจะคือปลูกอุ้ยไม่อุ้ยปลูกภายในบ้านนะครับเราจะเริ่มจากในเรื่องของ กลุ่มที่ดูแลในชุมชนจะฮืออสมนะครับหรือว่า ซี จี อย่างต่างๆที่ของจังหวัดพะเยานะครับจะเริ่มที่ บ้านจำปาหวายครับ บ้านตั้มนะครับเดี๋ยวเขาจะฮือเปิดปลูกกล้วยในบ้านนะครับเนาะแล้วก็เพื่อสร้างรายได้ขายนอขายลูกนะครับ เขาก็พอมีตลาดให้อยู่นะครับทำมาสิบห้าปีนะครับเนาะจะได้เป็นผสมผสานใจประสบการณ์ที่มีอยู่ ในการปลูกเพื่อสร้างรายได้นะครับเนาะนี่ ในการแปรรูปต่างๆก็ทำได้เยอะแยะไปหมดกล้วยตรงกล้วยตากนะครับเนาะเขาก็ได้นำเสนอคลิปไปเรียบร้อยละหันก็ครับนี่ เขาก็ดึงกาบตีนี่ออกมาน้อยหนึ่งหันก็ นี่ครับ ปลูกไปมันก็เหมือนคนนะครับเนาะนี่ตัดไปก็เริ่มไม่เป็นไว้ทารกขึ้นมานะครับเนาะ แม้นออกมาก็ต้องดูแลเพื่ออาหารเสริมไปก็เป็นปุ๋ย ถ้าบ่ใจอย่างก็ใจเป็นปุ๋ยบ้านเฮาเป็นปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยอย่างต่างๆใส่ไปนะครับ น้ำก็อย่าลืมให้มันนะครับน้ำก็เหมือนอาหารกินสามมื้อในแต่ละวันนะครับเนาะปุ๋ยก็เป็นอาหารเสริมไปนะครับเนาะเหมือนวัคซีนอย่างฮือมันไปนะครับเนาะ ในการปลูกมันก็จะเจริญงอกงามขึ้นมานะครับนี่ หันละใบอย่างต่างๆกิ่งก้านสาขา อันนี้จะปลูกช่วงนี้นะครับปลูกหน้าแล้งมันจะออกช่วงหน้าฝนราคาค่อนข้างดีนะครับ กล้วยก็เป็นพืชที่พืชผลไม้ที่ออกตามเวลาที่ปลูกนะครับเนาะสามารถ วิเคราะห์และกำหนดเวลาได้ นะครับอันนี้สามารถคำนวณนับเวลาได้เลยนะครับได้ฝึกสมองได้การคิดคำนวณทำปฏิทินการปลูกกล้วยก็ได้ช่วงคนปลูกนักเขาก็บอกปลูกเพราะเดี๋ยวราคามันจะตก ในเรื่องของการแปรรูปเขาสามารถเห็นหู้ภายในช่อง YouTube YouTube ช่องต่างๆได้ในการตลาดตอนนี้กับพัฒนาสามารถขายในออนไลน์อย่างได้นะครับเนาะมันบ่ใจปัญหาวันนี้เขาสามารถเห็นหู้ร่วมกันแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับนี่ ในการปลูกกล้วยช่วงแรกกับปลูกกล้วยก็เริ่มจากปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ ก็ได้เป็นปุ๋ยยูเรียไปนะครับและสิบหก สิบหก หรือว่าเพิ่มเป็นปุ๋ยวงปุ๋ยหวานอันนี้กรณีที่การใช้สารเคมีนะครับแต่ถ้าบ่ใช้สารเคมีก็ใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่ไปยาวๆไปก็ได้นะครับเนาะแล้วดูแลเรื่องน้ำนะครับแล้วก็ดูแลคอนเซปต์เรื่องของการปลูกกล้วยขายนอเพื่อสร้างรายได้นะครับเนาะเขาก็จะมีตลาดให้แล้วก็ใบก็ขายได้นะครับเราอย่างเช่นพะเยาเนี่ยเป็นทำป่าสงป่าส้มเขาสามารถบูรณาการในการของการใช้ประโยชน์ได้นะครับตอนนี้ใบตองคนก็หันมาใช้สามารถทำจานใบไม้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะได้เข้าไปสอนป้าอุ้ยแม่อุ้ยหรือว่ากลุ่มที่ดูแลกลุ่มบ่อบางหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่พึ่งพิงในชุมชนนะครับเขาจะได้นำเสนอให้กับ ป้ออุ้ยแม่อุ้ยหรือว่าผู้สนใจต่อไปนะครับ ในการปลูกกล้วยต้องใส่ใจดูแลนะครับนี่ถึงแม้มันกาจะไปจี้บ่ต้องสนใจมันเดี๋ยวมันงอกแตงด้านข้างนะครับเนาะถือว่ามันกล้วยขยายด้วยหัวนะครับด้วยหัว แต่ต้องใจเวลาน้อยเขาต้องทำใจน้อยและรอรอคอยน้อยนะครับแต่ถ้าปลูกรั้วรอบขอบชิดในบ้านเขาก็จะดีน้อยเพราะว่าหนึ่ง เขามีเวลาดูแลกล้วยเจริญงอกงามนะครับ ตอนนี้เขาจะให้เปิดปลูกภายในบ้านแล้วก็รดน้ำช่วยกันดูแลไป สร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วก็สร้างสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอจบตัวอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปพอไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมืองปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ รอยยิ้มหวานๆกับบรรยากาศอันงดงาม สุขทุกโมงยามน้ำตกภูซางและภูลังกา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาอีก ก็อยากจะปิกติดใจเมื่อได้มา ทุกฤดูกาลธรรมชาติงดงามตา สุขล้ำเลอค่าเมื่อได้มาแอวพะเยา มาแอวพะเยามาแล้วอยากมาใหม่ ดินแดนน้ำใสผู้คนหัวใจเป็นสีชมพู อากาศก็ดีอาหารก็ล้ำเชิญท่านมาดู จะมาเป็นคู่หรือมาเดี่ยวเที่ยวกันเพลิน มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปพอไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมืองปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ รอยยิ้มหวานๆกับบรรยากาศอันงดงาม